บ่มีผล อ้ายอย่าตีพลาดมือ ย้านแต่พอขวัญยืน มีสาวเมืองอื่นอยู่ในใจ ขออย่าเว้าหยอก อย่าหลอกให้น้องห่วงหา ถ้าบ่มีภรรยา เสนอฮักมาน้องสนองได้ อุดหนุนข้าวปลา ล่องแพชมวิวชื่นใจ ย้านแต่อ้ายบ่มีไผ น้องก็ฮับได้เขยไสธานี อ้ายเป็นชาวนา น้องพนักงานเฮือนแพ ถ้าฮักน้องจริงแท้ ไปบอกพ่อแม่มาขอทันที ค่าดองบ่แพง พ่อแม่น้องใจดีดี เป็นเขยไสธานี ต้องมีใจเดียวฮักเดียว สัญญาก่อนจากอ้ายจะกลับมาเฮือแพ น้องฮักอ้ายจริงแท้ ชายอื่นบ่แค บ่เกี่ยว คอยอ้ายมาขอ วิวาห์เป็นทองแผ่นเดียว ฮักสองเฮากลมเกลียว เหมือนน้ำยืมเกี้ยวเหือแพ อาจารย์ชมเกินไปจริงๆ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอบพระคุณพระอาจารย์ด้วยค่ะ อ้ายเป็นชาวนา น้องพนักงานเถือแพ ถ้าฮักน้องจริงแท้ ไปบอกพ่อแม่มาขอทันที ค่าดองบ่แพง พ่อแม่น้องใจดีดี เป็นเขยไสธานี ต้องมีใจเดียวฮักเดียว สัญญาก่อนจากอ้ายจะกลับมาเฮือแพ น้องฮักอ้ายจริงแท้ ชายอื่นบ่แค บ่เกี่ยว คอยอ้ายมาขอ วิวาห์เป็นทองแผ่นเดียว ฮักสองเฮากลมเกลียว เหมือนน้ำยืมเกี้ยวเหือแพ ขอบพระคุณเด้อค่ะ ทุกๆกำลังใจนะคะ พอดีเชื่ออยู่ที่ตัวทำนะคะ จองมา1 บัตรใช่ไหมคะ 200 คะแนนขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยหนาบ่ลาแล้วลูกเอ้ยมื้อนี้ ขายได้บัตรหนึ่งแล้วเฮามื้อนี้
ได้วันหนึ่งแล้วบ่น่าลาแล้ว
200คะแนนเด้
ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบพระคุณทุกเสียงตบมือนะคะ
คุณสาธิตอนุกูลนะครับอ้าวได้เวลา5
ปิด
ทุ่มแล้วตัวนี้แหม
โอเค
นะชั่วโมงครึ่งแล้ว
เออชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ
รับ ค่ะ
อืม เอาก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจสนับสนุนบัตรกลุ่มปิดนะครับทักไปที่ล่าลำละครแฟนเพจนะครับ
ค่ะ
อยากให้มาไล่กระต่ายก็ตามบัญชีที่ปักหมุดไว้นะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อืม มื้อนี้ก็โอ้ลูกสาวก็ได้มาลัยโอ้เห็นแล้วพ่อ บรรจงศิลป์จดไว้ให้แล้วนะครับ
พิลึกพิลึกบ่ คำล่าคิดไว้ไม่ผิดหวังว่าซั้น ขอบคุณหลายๆ
แม่นต้องได้ขึ้นเวทีแน่นอนครับสองอ้ายน้องขึ้นเวทีคู่กันก็คือจั่งอั่นดอกอ้อกับก้านตองนั่นครับต้องได้เห็นแน่นอนครับ
ขอบพระคุณ
ระหว่างนะครับกระต่ายเพชรสมรกับคำล่าลำละครนะครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ
ให้ได้ ขอบคุณ ใช่ค่ะ 190
มีเพลงส่งท้ายให้ มีอั่นเพลงส่งท้ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC บ่5 ทุ่มกว่าแล้วลูกสาวก็สิได้หลับได้นอนแล้วนะครับพักผ่อน
อยากกอดพวกเขาเนาะค่ะ
เออเอาอยากกอดผัวเขานะครับ
อยากกอดพวก
มาฟังเพลงนะครับอย่ากอดผัวเขานะครับ เวอร์ชันกระต่ายเพชรสมรนะครับ
ใช่
เช้าดีๆ มีไฟเบอร์สูง เนสวิต้า แค่ฉี่
เราต้องกดข้ามโฆษณาบ่คะ
อร่อย
บ่ปล่อยเลยปล่อยเลยบ่เป็นหรอก
ร้อยแคล
<chuckles> บ่กดก็ย้านเนาะ ใจเย็นเย็น